ฝนวันสุดท้ายของชุดนี้กระหน่ำหลายจังหวัดรวมทั้งเกิดพายุลมแรงพัดบ้านเรือนเสียหายและเตรียมรับฝนชุดใหญ่รอบต่อไปกรมอุตุเตือนสัปดาห์หน้ามรสุมแรงขึ้นฝนตกหนักทุกภาคโดยเฉพาะด้านรับลมต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆคลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนค่ะวันนี้สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างคะที่ไหนฝนตกหรือว่าที่ไหนอากาศร้อนแรงอย่าลืมแจ้งข่าวกันด้วยนะคะสำหรับวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะยังคงมีฝนตกอยู่ในหลายพื้นที่ค่ะแม้ว่าจะน้อยกว่าวันที่ สิบห้า นะคะไปดูสรุปพื้นที่ที่พบกลุ่มเมฆฝนของวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาภาคเหนือพบกลุ่มเมฆฝนจังหวัดแม่ฮ่องสอน น่าน พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย เพชรบูรณ์ เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก และพะเยา ภาคอีสานพบกลุ่มเมฆฝนทุกจังหวัด ภาคกลางพบกลุ่มเมฆฝนกรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ นครปฐม นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สุพรรณบุรี อยุธยา สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกพบกลุ่มเมฆฝนกระจายทุกจังหวัด ส่วนภาคใต้ฝนน้อยค่ะ พบกลุ่มเมฆฝนแค่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และตรังค่ะ ส่วนพื้นที่ที่ต้องระวังฝนฟ้าคะนอง ตั้งแต่เย็นวันที่ สิบหก ไปจนถึงเย็นวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน กรมอุตุเตือน ภาคเหนือฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน เพชรบูรณ์ และพิษณุโลก ภาคอีสานฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี นครปฐม กาญจนบุรี และราชบุรี ส่วนกรุงเทพปริมณฑลฝนมากกว่านิดหน่อยค่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคตะวันออกฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ส่วนภาคใต้ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง สตูล เพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า จากเว็บไซต์ของกรมอุตุค่ะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกค่ะ ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิถุนายน ร่องมรสุมจะพาดผ่านประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ สรุปว่าทุกภาคนะคะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะคะ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงค่ะ ทั้งฝนตกหนักและฝนตกสะสม รวมทั้งชาวเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ มาต่อที่แอป windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบางหรือเมฆครึ้ม แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีชมพูคือฝนตกหนักที่สุดค่ะ แบบจำลองไม่ได้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะ วันนี้เริ่มดูกันที่ตีหนึ่งของวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนมากที่สุดนะคะ ก็คือบริเวณภาคอีสานตอนบนเช่นเดิมนะคะ มีสีฟ้าแถวบึงกาฬสกลนคร แล้วก็บางส่วนของนครพนมค่ะ กับ อีกจุดหนึ่งนะคะ แถวพิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ค่ะ เป็นสีฟ้าเขียว แถวเชียงราย แถวน่าน เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน สีฟ้าอ่อนเล็กน้อย ส่วนภาคตะวันออกไม่มีสีค่ะ ภาคใต้จะมีกลุ่มสีฟ้าอยู่ช่วงกลางภาคนะคะ แถวชุมพร สุราษฎร์ นคร ระนอง พังงา กระบี่ค่ะ สีฟ้าคืออาจจะเป็นฝนหรือไม่ใช่ฝนก็ได้นะคะ ต่อไปตีสามวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคกลางไม่มีสีนะคะ ส่วนภาคอีสานแถวตอนบนค่ะ บึงกาฬ สกลนคร หนองคาย แล้วก็บางส่วนของอุดรธานีนะคะ ช่วงที่จะใกล้รอยต่อ สามสี่ จังหวัดนี้ค่ะ มีสีฟ้าเขียวอยู่ ส่วนแถวพิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ยังมีสีฟ้าอยู่ค่ะ น่าน เชียงรายยังมีสีฟ้าอยู่นะคะ ต่อไป หกโมงเช้าวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ แถวอีสานตอนบนสีลดลงนะคะ ฝนที่ตกก็จะเบาบางลงค่ะ เหลือเล็กน้อยนะคะ แถวบึงกาฬใกล้ชายแดนค่ะ นอกจากนั้นอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ไม่มีสีเลยค่ะ ก็จะมีสีอยู่บ้างแถวภาคเหนือนะคะ สีฟ้าอ่อนแถวน่าน เชียงราย แล้วก็แม่ฮ่องสอนค่ะ เก้าโมงเช้าวันศุกร์ค่ะ โอกาสเกิดฝนบริเวณประเทศไทยยังคงน้อยอยู่นะคะ ส่วนใหญ่มีสีฟ้าอ่อนจางๆค่ะ เป็นแนวใกล้จังหวัดที่ใกล้ชายแดนนะคะ แม่ฮ่องสอน ตาก เชียงราย พะเยา น่าน แถวปราจีนบุรี นครนายก ชลบุรี ระยองค่ะ ภาคใต้นะคะ จะมีสีฟ้าเขียวค่ะ แถวจังหวัดสตูลจังหวัดเดียวค่ะ เที่ยงวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ ภาคใต้สีเริ่มเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ยังคงเป็นแค่สีฟ้าค่ะ แถวจังหวัดชุมพร ระนองค่ะ พังงา สุราษฎร์ นคร ตรัง สตูล สงขลา ยะลาค่ะ ภูเก็ตเล็กน้อยนะคะ ภาคตะวันออกก็ยังน้อยอยู่ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ แถวปราจีนบุรี นครนายก ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคกลางน้อยมากค่ะ มีเล็กน้อยแถวกาญจนบุรี ภาคเหนือส่วนใหญ่ทางตอนบนค่ะ เชียงราย พะเยา น่าน เชียงใหม่ ลำปางค่ะ แล้วก็แม่ฮ่องสอนตาก ภาคอีสานค่ะ เที่ยงวันศุกร์สีไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ยังค่อนข้างน้อยอยู่มากค่ะ ส่วนใหญ่เป็นสีฟ้าอ่อนฝั่งตะวันออกของภาคนะคะ จังหวัดที่ติดกับลาว แล้วก็มีแถวนครราชสีมาตอนล่างเล็กน้อยค่ะ บ่ายสามวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สีฟ้าเพิ่มขึ้นนะคะ เริ่มมีฝนบ้างบางพื้นที่ค่ะ โดยที่เยอะที่สุดจะเป็นภาคใต้นะคะ เพราะว่ามีสีเหลืองปนค่อนข้างมากค่ะ ภาคใต้มีสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัด และมีสีเขียวเหลืองแถวประจวบตอนล่างค่ะ บางสะพานน้อยลงไปนะคะ แล้วก็ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ค่ะ พัทลุง สงขลา ยะลา นราธิวาสค่ะ ภาคตะวันออกสีฟ้าเข้ามาปกคลุมทุกจังหวัดแล้วนะคะ เริ่มมีฝนบ้างกลุ่มเล็กๆค่ะ ภาคกลางค่ะ จะเริ่มจากทางฝั่งกาญจนบุรี ราชบุรีนะคะ แล้วก็อุทัยธานี นครสวรรค์บ้าง แถวสระบุรี ปทุมธานี อยุธยา กรุงเทพบ้างค่ะ ภาคเหนือสีส่วนใหญ่อยู่ทางตอนบนค่ะ เป็นสีฟ้าเขียว แถวเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน เชียงใหม่ ลำปาง อุตรดิตถ์ค่ะ ส่วนฝั่งแม่ฮ่องสอน ตากค่ะ สุโขทัย กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะสำหรับภาคอีสานมีสีฟ้าแถวชัยภูมิ นครราชสีมาค่ะ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจ แล้วก็อุบลราชธานีค่ะ หกโมงเย็นวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ภาคอีสานสีลดลงนะคะ แต่แต่จะไปเน้นตกทางตอนบนแทนค่ะ มีสีเหลืองแถวหนองคาย อุดรธานีนะคะ แล้วก็สีฟ้าเขียวแถวเลย หนองบัวลำพู บึงกาฬค่ะ สกลนคร นครพนมค่ะ ส่วนตอนล่างของอีสานสีอ่อนๆค่อนข้างน้อยค่ะ ภาคตะวันออกสีลดลงนะคะ เหลือส่วนใหญ่ทางสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ภาคกลางค่ะ สีขยับเข้ามาช่วงกลางๆภาคนะคะ แต่ว่าสีไม่ค่อยเยอะค่ะฝนค่อนข้างน้อยนะคะ มีบางพื้นที่ค่ะ มีสีฟ้าเขียวแถวอุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทองค่ะ กาญจนบุรี นครปฐม สระบุรี อยุธยา ปทุมธานีค่ะ ภาคเหนือมีสีฟ้าแถวแม่ฮ่องสอน แถวจังหวัดตาก เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่านค่ะ สำหรับภาคใต้ หกโมงเย็นวันศุกร์นะคะ มีสีฟ้าช่วงประจวบตอนบนแถวหัวหินค่ะ แล้วก็มีสีเขียวเหลืองช่วงนครศรีธรรมราช ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ สามทุ่มวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคอีสานตอนล่างไม่มีสีเลยนะคะ ภาคอีสานตอนบนค่ะ มีสีช่วงพื้นที่เดิมนะคะ หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร หรือว่านครพนมค่ะ ภาคเหนือค่ะ มีสีส่วนใหญ่ทางตอนล่างนะคะ อุตรดิตถ์ พิษณุโลกค่ะ พิจิตร แล้วก็กำแพงเพชร สุโขทัยค่ะ ฝั่งแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่มีสีจางๆเล็กน้อย ต่อไปตีหนึ่งวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนค่ะ ภาคเหนือมีสีฟ้าอ่อนนะคะ ฝนน้อยลงค่ะ แถวเชียงใหม่ แถวเชียงราย แพร่ พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคอีสานยังเน้นทางตอนบนค่ะ แถวหนองคาย สกลนคร นครพนมค่ะ อีสานล่างไม่มีสี ภาคตะวันออกกับภาคกลางและภาคใต้ไม่มีสีค่ะ ต่อไปวันเสาร์ดูที่หกโมงเช้าเลยนะคะ ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคอีสานไม่มีสีค่ะ จะมีแค่ภาคเหนือนะคะ เป็นสีฟ้าอ่อน แถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ แถวเชียงใหม่ แถวแพร่ แถวน่านนะคะ ลำปาง ลำพูนบ้างค่ะ เที่ยงวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนค่ะ ช่วงเที่ยงนะคะ มีสีฟ้าอ่อน ส่วนใหญ่จะเป็นภาคใต้ค่ะ ฝั่งอันดามันนะคะ ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีสีฟ้าทุกจังหวัดค่ะ ฝั่งอ่าวไทยมีบ้างเล็กน้อยแถวชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ภาคตะวันออกมีสีจางๆเล็กน้อยแถวจันทบุรีตราด ภาคกลางมีแค่กาญจนบุรี ภาคเหนือฝั่งแม่ฮ่องสอนตาก ภาคอีสานไม่ค่อยมีค่ะ บ่ายสามวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนค่ะ มีสีฟ้าเพิ่มเข้ามาบ้างนะคะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นภาคใต้ที่จะมีโอกาสตกมากที่สุดค่ะ ภาคใต้มีสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัดนะคะ โดยมีสีเขียวเหลืองช่วงจังหวัดกระบี่ ตรัง สตูลค่ะ สงขลา ยะลา นราธิวาสค่ะ จังหวัดอื่นเป็นสีฟ้านะคะ ภาคตะวันออกมีสีฟ้าแถวระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ ฉะเชิงเทรา ภาคกลางจะมีสีฟ้าเริ่มเข้ามาทางฝั่งตะวันตกก่อนนะคะ กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานีค่ะ ส่วนภาคเหนือเน้นทางตอนบนค่ะ สีฟ้าเขียวแถวเชียงราย พะเยาค่ะ แล้วก็สีฟ้าแถวแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง น่าน เพชรบูรณ์ ส่วนอีสานค่ะ มีแค่ช่วงตอนบนแถวเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี แล้วก็ชัยภูมิตอนบนค่ะ หกโมงเย็นวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน ภาคอีสานมีสีอยู่นิดหน่อยนะคะ แถวอุดรธานี หนองคายค่ะ มีกลุ่ม มีอยู่กลุ่มเดียวนะคะ ส่วนภาคตะวันออกไม่มีสีค่ะ ภาคกลางมีสีขยับเข้ามาช่วงกลางๆภาคนะคะ เป็นแค่สีฟ้าค่ะ นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี อยุธยา ปทุมธานี นครปฐม ราชบุรี ส่วนภาคเหนือมีสีฟ้าเขียวค่ะ ฝั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แล้วก็น่านค่ะ สำหรับภาคใต้ หกโมงเย็นวันเสาร์ สีเบาบางลงนะคะ มีสีส่วนใหญ่ตั้งแต่ชุมพรลงไปค่ะ สีฟ้าปกคลุมเกือบทุกจังหวัดนะคะ ยกเว้นฝั่งจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ตค่ะ โดยฝั่งจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ จะมีสีฟ้าเขียวนิดนึงนะคะ สามทุ่มวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคอีสานไม่มีสีค่ะ ส่วนภาคกลางมีสีฟ้าอยู่บ้างแถวจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรีค่ะ ภาคเหนือมีสีฟ้านิดหน่อยแถวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ช่วงตอนล่างๆมีสีแถววิเชียรบุรี หนองไผ่ค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นก็มีสีฟ้าเล็กน้อยแถวแม่ฮ่องสอน นอกจากนั้นไม่มีสีเลยค่ะ ต่อไปดูแนวโน้มฝนคร่าวๆกันนะคะ ไม่เน้นจังหวัดเน้นพื้นที่ภาคค่ะ ไปดูช่วงบ่ายเลยนะคะ บ่ายวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายนค่ะ มีกลุ่มสีบ้างเล็กน้อยค่ะ ทางภาคเหนือภาคกลางเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างค่ะ พอช่วงค่ำค่ะ จะมีกลุ่มสีเหลืองทางภาคกลางค่ะ แล้วก็ขยับไปช่วงดึกๆจะเป็นอีสานตอนล่างนะคะ ต่อไปเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนไม่มีสีค่ะ พอช่วงบ่ายค่ะ ช่วงบ่ายนะคะ มีกลุ่มสีส่วนใหญ่จะเป็นภาคเหนือและภาคกลางด้านตะวันตกที่ติดกับพม่าค่ะ แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างค่ะพอช่วงค่ำมีกลุ่มสีเหลืองทางภาคกลางค่ะ ภาคตะวันออก ภาคอีสานนะคะ แล้วก็ภาคเหนือด้านลาวค่ะ ส่วนภาคใต้ไม่มีสีนะคะ แล้วก็ยิ่งดึกๆค่ะ อีสานตอนบนนะคะ กับภาคตะวันออกมีสีเหลืองค่ะ อันนี้เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ อีสานตอนบนระวังฝนค่ะ ต่อไปบ่ายวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ มีกลุ่มสีฟ้าเล็กน้อยนะคะ เข้ามาทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก อีสานด้านตะวันตก แล้วก็ภาคใต้ตอนบนค่ะ พอช่วงเย็นช่วงค่ำค่ะ จะมีกลุ่มสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีแดงด้วยค่ะ เป็นกลุ่มฝนตกหนัก อยู่บริเวณภาคกลางค่ะ กำลังจะเข้าภาคอีสานและภาคตะวันออกนะคะ และหลังจากนั้นช่วงดึกของวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็จะมีกลุ่มฝนตกเยอะบริเวณภาคอีสานค่ะ แล้วก็ภาคเหนือตอนบนนะคะ ต่อไปเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเช้ามืดยังมีกลุ่มสีอยู่ทางเหนือและอีสานตอนบนค่ะ พอช่วงบ่ายๆค่ะบ่ายๆก็เริ่มมีสีฟ้าอ่อนเข้ามานะคะ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออก ภาคอีสานด้านตะวันตกค่ะ แล้วก็มีภาคใต้ตอนล่างใกล้ชายแดนด้วยค่ะ พอช่วงดึกๆค่ะ จะเข้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม นะคะ กลุ่มฝนจะขยับไปบริเวณภาคอีสานนะคะ มีโอกาสเกิดฝนตกเยอะโดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนมีสีเหลืองค่ะ ต่อไปเช้ามืดวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนค่ะ มีสีฟ้าอ่อนแถวภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน แล้วก็ภาคใต้ตอนบนค่ะ พอช่วงบ่ายค่ะช่วงบ่ายก็มีกลุ่มสีเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นสีฟ้าเขียวส่วนใหญ่ทางภาคอีสานค่ะ ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออก ต่อไปค่ะ พอช่วงดึกๆวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม ค่ะ มีกลุ่มสีฟ้าเขียวแถวภาคกลาง ภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่นะคะ เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ก็จะมีกลุ่มสีอ่อนๆอยู่บ้างทางภาคเหนือตอนบน ภาคอีสาน ภาคตะวันออกค่ะ พอช่วงบ่ายช่วงเย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะ กลุ่มสีฟ้าเขียวค่ะ แถวภาคเหนือ ภาคกลางค่ะ ภาคใต้นะคะ ตอนบนและตอนล่าง แล้วก็ภาคตะวันออก ภาคอีสานเริ่มจากด้านตะวันตกก่อนค่ะ ฝั่งที่ติดกับภาคกลางนะคะ แล้วพอช่วงดึกๆเข้าเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนค่ะ จะมีกลุ่มสีเขียวเหลืองทางภาคอีสาน แล้วก็ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับลาวค่ะ ก็ยังมีฝนอยู่บ้างนะคะ อันนี้บ่ายวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ก็มีกลุ่มสีส่วนใหญ่สีเหลืองทางภาคกลางค่ะภาคอื่นๆก็จะมีสีฟ้ากระจายในทุกภาคนะคะ ก็ขอให้สมหวังนะคะ แอดมินก็เอาใจช่วยตลอดเลยนะคะ ก็ขอให้ได้สักรอบหนึ่งนะคะ แล้วมาอัปเดตกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ไปจนถึงเช้าวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนค่ะ สถานที่แรกด่านแม่ละเมาจังหวัดตาก วันศุกร์โอกาสเกิดฝนตกน้อยนะคะ มีค่าฝนตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปจนถึงช่วงค่ำแต่ว่าช่วงละไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตรอาจมีฝนตกหรืออาจเป็นแค่เมฆค่ะบางไทรอยุธยา วันศุกร์และวันเสาร์ไม่มีค่าฝนเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ด่านซ้ายจังหวัดเลย วันศุกร์โอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ มีค่าฝนไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตรในช่วงบ่ายถึงเย็น บ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์วันศุกร์โอกาสเกิดฝนตกน้อย มีค่าฝนไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตรในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ โนนสูง สีคิ้ว และบัวใหญ่นครราชสีมา วันศุกร์และวันเสาร์โอกาสเกิดฝนตกน้อยนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ ค่าฝนไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตร แก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ วันศุกร์วันเสาร์ไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่เวียงสะ เคียนซา และพุนพินสุราษฎร์ธานีค่ะ วันศุกร์มีค่าฝนในช่วงเย็นนะคะ สี่ถึงสิบ มิลลิเมตร มีโอกาสเกิดฝนตกค่ะ หลักช้างช้างกลางนครศรีธรรมราช วันศุกร์มีค่าฝนในช่วงเย็นถึงค่ำ สามถึงสิบ มิลลิเมตร ส่วนสีชนค่ะ มีค่าฝนในช่วงบ่าย สอง มิลลิเมตร โอกาสเกิดฝนตกน้อยกว่า ท่าวังผาและภูเพียงจังหวัดน่าน วันศุกร์กลางวันจะเป็นค่าฝนต่ำๆไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตรค่ะ เมฆครึ้มหรือฝนเบาบาง จากนั้นค่าฝนก็จะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงเย็น แปดถึงเก้า มิลลิเมตร และเช้ามืดวันเสาร์อีก สามถึงหก มิลลิเมตร ศรีสำโรงสุโขทัย วันศุกร์วันเสาร์โอกาสเกิดฝนตกน้อยมีแดดสลับเมฆครึ้ม อำเภอเมืองสกลนคร วันศุกร์โอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ มีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึงเย็นไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตร ส่วนเช้ามืดวันเสาร์ตีหนึ่งมีค่าฝนเล็กน้อย สอง มิลลิเมตรค่ะ บ้านโค้งวิไลจังหวัดกำแพงเพชร วันศุกร์วันเสาร์ไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เช้ามืดวันศุกร์ค่าฝนเล็กน้อย หนึ่ง มิลลิเมตร เย็นวันศุกร์ค่าฝน สาม มิลลิเมตร และตีหนึ่งวันเสาร์ สอง มิลลิเมตรค่ะ บ้านสีชมพูโซ่พิสัยบึงกาฬ ช่วงเช้ามืดวันศุกร์มีค่าฝน เก้า มิลลิเมตรค่ะ ส่วนช่วงกลางวันเป็นค่าฝนต่ำๆไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร อาจเป็นแค่เมฆหรือฝนตกเบาบาง ส่วนเช้าวันเสาร์ก็มีอีกเล็กน้อย หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ วันศุกร์มีค่าฝนเล็กน้อยช่วงบ่ายถึงเย็น หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตร ส่วนเช้ามืดวันเสาร์เป็นเมฆครึ้มๆส่วนใหญ่นะคะ ค่าฝนไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร อำเภอเมืองอุบลราชธานี วันศุกร์วันเสาร์โอกาสเกิดฝนตกน้อย ส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ วันศุกร์ช่วงเที่ยงถึงเย็นค่าฝนไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อย โพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ตีสี่วันศุกร์ค่าฝน สี่ มิลลิเมตร ช่วงค่ำถึงดึก สองถึงหก มิลลิเมตร และเช้ามืดวันเสาร์อีก สี่ถึงแปด มิลลิเมตรค่ะ และสุดท้ายคลองตะเกราฉะเชิงเทราวันศุกร์มีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเย็น สอง มิลลิเมตรค่ะ อาจมีฝนหรืออาจเป็นแค่เมฆครึ้มผ่านนะคะ ส่วนนอกจากนั้นมีแดดเป็นส่วนใหญ่ตลอดสัปดาห์ค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝน แจ้งชื่อสถานที่พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมช่องชาวบ้านตาดำๆมาตลอดค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป แอดมินจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันในช่วงเย็นถึงค่ำนะคะ สวัสดีค่ะ